Nana's Story.
วันนี้กระเบื้องเข้าแล้วนะคะทุกคน วันนี้ นานาสตอรี่นะคะ พามาอัปเดตการสร้างบ้านทรงจั่วนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว แล้วก็ ชานหน้าบ้านกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นี่พามาดูกระเบื้องค่ะ กระเบื้องที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น ไซส์60 คูณ 60 นะคะ ไซส์นี้เลย เป็นลายหินอ่อนนะคะ ลายหินอ่อนของไดนาสตี้ค่ะ ขาวอมเขียวนิดๆนะคะ ของไดนาสตี้ นี่ปู ภายในตัวบ้านนะคะ นี่สั่งมาทั้งหมด 60 กล่องนะคะทุกคน นี่เลย ของไดนาสตี้ ก็สวยอยู่เนาะ กล่องหนึ่งจะมี 3 แผ่นนะคะทุกคน แล้วก็ด้านหน้า ด้านนอกตัวบ้านแล้วก็ตรงบันไดนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะ เป็นไซส์ 40 คูณ 40 นะคะ นี่เลยจ้า จะให้ดูลาย เป็นกระเบื้องแบบหยาบนะคะ นี่ปูภายนอก ปูตรงบันไดแล้วก็ตรงนู้นนะคะ ตรงชานหน้าบ้าน ของไดนาสตี้เหมือนกันค่ะ <coughs> กระเบื้องแล้วก็ ยาแนวแล้วก็ปูนกาวนะคะ ทั้งหมด ที่สั่งมาวันนี้นะคะ 19,500 บาทจ้า ก็จะมีปูนด้วยนะคะ ปูนเราไว้ตรงนี้ กลัวฝนตกสาดเนาะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ช่างปูแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็น ในส่วนของชานหน้าบ้านแล้วก็บันไดนะคะ จะเป็นกระเบื้องไซส์ 40 คูณ 40 นะคะ เป็นแบบหยาบลายหินจ้า
ด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็น ลายหินอ่อนนะคะ ลายหินอ่อนแต่ว่าจะเปื้อนฝุ่นนะคะมองไม่เห็นสีเท่าไหร่สีขาว ขาวเขียวนะคะ หินอ่อนขาวเขียว ตัวบ้านในห้องโถงตรงนี้นะคะก็จะ กว้าง4เมตรยาว8เมตรนะจ๊ะ ตรงนี้จะเป็นประตูออกไปด้านนอก ประตูออกไปตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะคะห้องครัวยังไม่ได้ทำเนาะ ตั้งเสาไว้เดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนกันจ้า นี่ห้องนอน นี่นะคะ ห้องนอนมี2ห้องนะคะ ห้องใหญ่ทั้ง2ห้องเลย กระเบื้องในตัวบ้านปูเสร็จหมดแล้วนะคะ กระเบื้องใช้ของไดนาสตี้นะคะตัวนี้ กล่องละ269 บาท ใช้ทั้งหมด60กล่องนะคะทุกคน นี่นะคะลายเขา นี่ก็จะเป็น หน้าบ้านนะคะ ลายหินสวยๆเลยจ้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ ช่องนานาสตอรี่ด้วยนะคะเดี๋ยวจะพามาอัปเดตนะคะว่า ทำบ้านเสร็จแล้วใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้หมดไปแบบ 350,000 แล้วนะคะทุกคน หมดไป 350,000 แล้วจ้า